เกมแม่งโคตรยากเลยครับ แม่งเล่นเราหัวร้อนสุดๆ เนื้อเรื่องก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ไม่ใช่บ่นเก่ง แต่ว่าก็คล้ายๆนะฮะ อ่าเล่าหลังเล่นนะครับเออหลังจากเล่นจบไปกับอ่า Arrest of a Stone Buddha นะครับ เกมที่เราตั้งใจเล่นเป็นซีรีส์ยาว แต่ว่าสุดท้าย ตอนเดียวจบพอนะฮะ นี่เกือบจะเป็นตอนเดียวพอเหมือนกันนะ เหมือนแบบไอ เกมผีเด็กน่ารักนะ แต่โอเคเกมนี้มันเล่นได้ไงอันอันนู้นมันเล่นไม่ได้ ถ้านี้เล่นไม่ได้หรือว่าเล่นไม่ผ่านหนักๆก็โอ้โหก็คง ตอนเดียวพอเหมือนกันนะ ต้องเล่าอย่างนี้ว่า จริงๆเกมนี้แม่งยากนะ ที่ที่คุณเห็นเล่นแล้วแบบเหมือนผ่านในเทคเดียวอะถ้าใครฟังเสียงก็คงจะรู้ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เทคเดียว เพราะเพลงมันขาดถูกป่ะเออเพลงมันแบบโดนเปลี่ยนอะไรเงี้ย ใช่แม่งเล่นยากมาก แล้วแบบ ผมต้องตัดทิ้งแล้วตัดเสียงตัวเองออกด้วย เพราะหนึ่งคือเราไม่ได้พูดสองคือพอตายแล้วแม่ง โอ๊ย ใครยิงกูวะ สุดยอดเกมแห่งปี คือถ้าว่าด้วยเนื้อเรื่องของเกมเนี่ย อ่า เท่าที่ พอจะขูดออกมาได้ นินิดนึงก็ เออ ก็คงจะตามที่เขาเขียนไอ้นี่มั้ง ตามหน้าร้านค้า ว่ามาเฟียพยายามที่จะหาคำตอบ ของชีวิต เอ่อ ความหมายของชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อืม ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะยังไง แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูคือตัวละครจะตื่นในแต่ละวันน่ะ จะค่อยๆตื่นเช้าขึ้นเรื่อยๆ อืม จากแบบอาจจะสักแปดโมงใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้น ขยับขึ้น ขยับขึ้น ก็คือแต่ละวันที่ตื่นมา ฟ้าจะยังแบบฟ้าจะยังไม่สว่างเรื่อยๆอ่ะ เออ ก็หกโมงมันก็จะยังมืดๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้น จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายก็คือเป็นตอนกลางคืนก็คงนอนไม่หลับเลยละมั้ง คือจนกระทั่งร่างกายมันทนแล้วมันดื้อต่อยานอนหลับที่เขากินแล้วอ่ะ ก็เลยแบบ มันนอนไม่ได้ แล้วเขาก็เลยเอ่อเปลี่ยนยาขนาดใหม่เป็น ยาสูตรตะกั่ว เข้าไปหนึ่งทีหลับยาวเลยทีนี้ ส่วนเรื่องราวอื่นใดคนที่มาให้งานเราก็คงจะติดต่อกันเป็นประจำอยู่แล้วมั้ง เออแล้วคอยมาส่งข้อมูลโปรไฟล์คนที่จะแบบ อยากให้ไปทำงานไปจัดการไปเก็บให้อะไรเงี้ย มั้งซึ่งเจ้าชื่อตัวละครเราก็ไม่รู้นะฮะ มีชื่อมีชื่อที่หลุดออกมาคือแรงกี้แต่นั่นก็คือคนอื่นตัวละครหลักเราเราก็ไม่รู้ชื่อ ตัวคนที่มาจ้างงานเราเราก็ไม่รู้ชื่อเขาก็ไม่พูดชื่อด้วยกันเองด้วย ก็เลยไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเอ๊ะอะไรยังไงนะฮะ แต่บอกตรงๆว่า ถ้าใครเป็นคนที่แบบ เล่นเกมเกมเมอร์ขั้นโปรนะฮะก็ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่คณามือเกมนี้เท่าไหร่ เอาเพราะ step มันไม่ยากก็คือยิงซ้ายยิงขวาแต่ว่ามันก็ต้องเก็บปืนนะคือมันต้องมีจังหวะในการแบบยิงจากที่ไกลๆอ่ายิงตัวข้างหลังก่อนหรือว่าแบบว่าต้องยอมให้ศัตรูเข้าใกล้ตัวเราเพื่อจะแย่งปืนมาเป็นการเติมกระสุน ผมแวะไปดูหน้ารีวิว Steam มานิดนึงว่า ก็มีคนบ่นว่าเกมเนี้ยอ่า ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ได้ถนัด เกมไม่ถนัดเล่นเกมเท่าไหร่ หนึ่งคือการแยกประสาทอืมสองคือ ไม่มี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ไม่มีหน้า ยู ไอ อะไรก็ตามที่บอกจะบอกว่าปืนนี้เหลืออีก กี่นัดอะไรเงี้ยไม่มี ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับก็ถ้าใครได้ดูในที่เราลงไปก็จะเห็นว่า ถ้ามันมีตัวไหนเข้าถึงตัวกูกูหักแขนแล้วแย่งปืนทันทีนะ เพราะว่ามันเป็นการ reload ก็คือเปลี่ยนกระบอกไปเลยอืม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ เอ่อไม่ได้เป็นข้อดีเท่าไหร่แต่ว่าเขาคงพยายามเพิ่ม depth ให้กับตัวละครเพิ่มความลึกในตัว character ก็คือ ระบบที่เราจะต้องรอจนถึงหกโมงเย็นเป็นอย่างน้อยของแต่ละวันถึงจะนอนได้นะครับ ซึ่งโอ้โหกว่าจะถึงถ้ายืนรอต้องต้องยืนรอข้างนอกบ้านด้วยนะเวลาจะเดินเร็วกว่ารอในบ้านแต่ถ้าเกิดหากิจกรรมอะไรทำก็จะข้ามเวลาได้นะ ก็คือเขาอยากให้เราเดินเที่ยวในเมืองแหละแต่ การเดินมันอะไรที่ เจ็บปวดมาก มันเดินช้ามันไม่วิ่ง คือแบบเราอยากจะรีบๆใช่ไหมแบบเออสถานที่อย่างนี้แบบอ่าสมมติบางวันใช่ไหม ว่าเออยาหมดมันต้องวิ่งไปซื้อยาเงี้ย มันต้องเดินเดินไปเรื่อยๆกว่าจะถึงแล้วก็เดินกลับมา แล้วถ้ามันวิ่งมันก็จะแบบว่ารู้สึกแบบไม่ขัดใจเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่น่างงก็คือแผนที่นะครับ ผมไม่สามารถวาดแผนที่ในหัวได้จริงๆเว้ยว่า มันมันยังไงวะคือแบบเดินทะลุซ้ายทะลุซ้ายทะลุซ้ายไปเรื่อยๆ มันจะไปโผล่ตรงไหนอะไรเงี้ย งง งงมาก ก็ใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะมีผมไม่รู้จะไม่ได้ลองหาเลยว่าใน Google จะมีแบบ คนทำแผนที่ไหมว่าเออฉากไหนทะลุกับฉากไหนไปเชื่อมตรงไหนอะไรเงี้ย ฝากฝากด้วยนะมันมันงงมากๆนะครับ ก็เรื่องที่เราจะอยากจะบอกก็คงมีประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้มันไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมี ค่อนข้างจะเป็น abstract ใครไปตีความได้อะไรก็ไปตีความเอานะ ตีไม่ออกจริงๆคือแบบคนคนหนึ่งฆ่าคนไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆแล้ว แล้วเขามาเป็นนอนไม่หลับได้ยังไงแล้วทำไม เขานอนไม่หลับเอออะไรมาหลอกหลอนอะไรเงี้ยมันมันไม่มีไม่มีอะไรเลยนะก็ งงนะครับไม่สามารถหาคำตอบอะไรได้ ใครเข้าใจบอกผมทีนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับอย่าลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือ Blue Sky มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะข้างข้างล่างนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไป ดูเกมอื่นกันต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ